อ่ะสำหรับกลุ่มสีกลุ่มสีต่อไปบนพื้นผมที่เราจะทำนะครับ ระดับที่เราจะคุยกันต่อไปก็คืออันนี้เลยนี่ระดับแปด เห็นไหมครับระดับแปดดูนะให้ทุกคนแคปรูปหน้าจอเก็บผมปล่อยผมระดับแปดเอาไว้ ระดับแปดชื่อของเขาคือบลอนด์อ่อน แเม็ดสีแฝงที่มีอยู่ในระดับแปดคือเหลือง นะครับแคปไปเลย อีกระดับหนึ่งที่มันทำคู่กันได้นะครับทำคู่กันได้คือระดับเก้า ระดับเก้านะครับระดับเก้าคือบลอนด์อ่อนมาก เม็ดสีแฝงที่มีอยู่ในระดับเก้าคือเหลืองอ่อน พื้นผมระดับแปดกับระดับเก้ากับบลอนด์อ่อนมากเนี่ย เม็ดสีเราบอกแล้วว่าบลอนด์อ่อนอยู่ที่เหลืองนะบลอนด์อ่อนมากอยู่ที่เหลืองเหลืองอ่อน นะสองระดับนี้ สีที่ทำสวยเลยนะแบบโอ้เปิดปังมากสวยมากเลยนะไม่มีอะไรมารบกวน คือโทนทองทั้งหมดเนี่ยแถวนี้ พวกทับสามกับทับสามสาม นะเจ็ดทับสามแปดทับสามเก้าทับสาม แปดสามสามกับเก้าสามสาม รู้ไหมครับว่าเจ็ดทับสามแปดทับสามเก้าทับสามกับแปดสามสามกับเก้าสามสามเนี่ย สองเบอร์นี้มันต่างกันยังไง ดูตัวเลขตัวแรกนะครับมันบอกถึงระดับ ตัวที่สองเนี่ยมันบอกถึงประกาย นะตัวที่สามมันบอกถึงเหลือบ ให้คุณจำมาง่ายๆเลยครับพวกถ้ามีสามตัวเดียวอยู่ด้านหลังมันถึงหมายถึงประกายทองที่เป็นประกายทองไม่จัด แต่ถ้าเมื่อไรเนี่ยอย่างกล่องแปดสามสาม เก้าสามสามเนี่ยมันมีสามเบิ้ลสองตัวนะครับมันหมายถึงประกายทองจัด เนี่ยง่ายๆแค่นี้เอง งั้นเวลาคุณหยิบกล่องสี คุณเห็นตัวเลขคุณก็รู้แล้วกล่องนี้มันมีระดับอะไรมีประกายสีอะไร ง่ายๆมากๆนะครับ พื้นผมระดับแปดกับระดับเก้า แล้วสวยเลยนะฮะก็คือพวกโทนเขียวทั้งหมด ตั้งแต่ หก เจ็ด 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 แปดทับเจ็ด เก้าทับเจ็ดหรือ สิบเอ็ดทับเจ็ดอันนี้นะทั้งหมดนี้เลยทำบนพื้นผมนี้สวย ไม่ต้องผสมอะไรเข้าไปเพิ่ม อีกประกายหนึ่งนะครับนอกจากประกายทองที่บอกแล้วประกายเขียวที่บอกแล้วอีกประกายหนึ่งบนระดับพื้นผมระดับแปดกับเก้าคือโทนม่วง โทนม่วงนะครับแม่ม่วงหรือพวกโทนม่วงทั้งหลายม่วงคือน้ำเงินกับแดงในสัดส่วนที่เท่าเท่ากัน แต่ถ้าเราไม่มีเราสามารถสร้างขึ้นมาได้ โดยใช้ ตัว R mix ก็คือแม่แดงแล้วก็ตัว B mix คือน้ำเงิน สัดส่วนของแม่สีสองตัวนี้ต้องเท่าเท่ากันมันจึงจะกลายเป็นม่วง แต่ข้อเสียของม่วงคือม่วงเนี่ยเวลาผสมกันแล้ว น้ำเงินกับแดงเมื่อเจอกันมันจะกลายเป็นม่วงแต่มันเป็นม่วงที่เป็นแม่สีที่ค่อนข้างทึบ เพราะฉะนั้นวิธีแก้ไขจะทำให้สีตัวนี้ตัวม่วงที่เรา mix ขึ้นมาใหม่เราผสมขึ้นมาใหม่เนี่ย ให้มันมีความใสมีความสว่างขึ้นคุณต้องใช้ตัวศูนย์ทับศูนย์เข้าไปช่วย นะฮะ ศูนย์ทับศูนย์เนี่ยผมแนะนำให้ใช้ประมาณหนึ่งหลอดเลยบวกกับ บวกกับแม่สีแดงกับแม่สีน้ำเงินประมาณอย่างละหนึ่งส่วนสี่พอ แม่แดงแม่สีแดงหรืออาร์มิกเนี่ยใช้หนึ่งส่วนสี่แม่น้ำเงินใช้หนึ่งส่วนสี่พอแล้วคนเข้ากันแล้วก็ตามด้วย ศูนย์ทับศูนย์หนึ่งหนึ่งหลอดเลย ทำให้ม่วงที่เราทำอันนี้ออกมา ได้สีที่เป็นม่วงที่ไม่ทึบไม่มืดแต่ถ้าคุณผสมเสร็จแล้วคุณ test กับปอยผมดูแล้ว ความจัดของสียังไม่พอคุณก็สามารถเติมแต่งได้อีกนะครับ อันนี้คือ guideline เฉยๆว่าการ mix สีม่วงทำยังไงทำให้สีม่วงมันใสขึ้นทำยังไง หรืออีกม่วงหนึ่งอันนี้ครับเนี่ยศูนย์ทับหนึ่งหนึ่งเป็นตัว anti yellow ม่วงอันนี้มันเป็นม่วงที่สำสำหรับล้างไรเหลืองแต่เป็นม่วงถามว่าสวยไหมสวยแต่ข้อเสียคือ หลุดง่าย อันนี้หลุดง่ายมากหลุดง่ายมากมากเลยนะครับอยู่ได้ไม่ไม่กี่แชมพูนะสองถึงสามแชมพูบางบางทีไม่ถึงด้วยหลุดละ แต่แม่ม่วงที่เราผสมวันนี้จะทนกว่าหน่อยนะครับ น้ำเงินที่มันมีอยู่ในสีทุกสีเนี่ยบอกเลยมันสระได้อย่างมากๆก็ ห้าถึงหกแชมพูนี่ก็เก่งละ นะครับ มันก็จะหลุดพอหลุดแล้วมันเหลือแต่แดง จำไว้อย่างนะครับพวกโทนเย็นเนี่ยหลุดง่ายทำยาก นี่คือเรื่องปกตินะครับ โอเคไหมครับ อันนี้เดี๋ยวจะนอกเรื่องนิดนึงสำหรับพื้นผมระดับแปดกับระดับเก้า บางคนบางคนนะครับอยากทำสีพวกโทนเทา บนพื้นผมแค่ระดับแปดกับเก้าแต่อยากให้ออกเทาออกหม่นหน่อยมีวิธี คุณก็เอากลุ่มสีนะตั้งแต่แปด แปดทับหนึ่งนะเก้าทับหนึ่งหรือสิบทับ สิบทับสิบเอ็ดทับหนึ่งเออสิบทับหนึ่งนะครับสิบทับหนึ่งนะแปดทับหนึ่ง เก้าทับหนึ่ง สิบทับหนึ่งก็ได้ ทีนี้เนี่ยถ้าคุณเอาแล้วก็ผสมแม่เทาด้วยถ้าคุณเอาโทนสีกลุ่มนี้ที่ผสมเสร็จแล้วมาลงบนพื้นผมสองอันนี้เนี่ย มันจะออกติดเขียวนิดนึงวิธีแก้ไขมีนะครับให้คุณ ใส่แม่ม่วงอันนี้ลงไปช่วยด้วย นั้นสรุปว่าระดับแปดระดับเก้าทำโทนเขียว โทนทอง โทนม่วงที่เรา mix ขึ้นมานะครับ กับโทนเทาได้แต่ถ้าทำโทนเทาเมื่อไหร่คุณต้องมีตัว anti yellow หรือมีแชมพูสระล้างไรนะครับตัว anti yellow ทั้งแชมพู conditioner ก็ได้ช่วยก่อนระดับหนึ่ง มันเป็นลดเม็ดเหลืองพอคุณทำพวกโทนเทาแล้วมันจะได้ไม่ติดเขียว นะครับ อันนี้คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับลูกค้าทุกๆคนที่ได้ดูคลิปนี้นะครับ แล้วหวังว่าทุกคนต้องท่องจำนะครับว่าระดับแปดกับระดับเก้าสามารถทำโทนประกายอะไรได้บ้าง นะครับ โอเคก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ